แม่ทัพภาคที่สามลงพื้นที่ชายแดนอำเภอแม่สอดเน้นย้ำมาตรการควบคุมป้องกันโรคไวรัสโควิด สิบเก้า พร้อมหารือวางมาตรการร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่หลังพบการระบาดของโควิด สิบเก้า ในฝั่งเมียนมาค่ะ
ที่บริเวณสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สองพื้นที่บ้านวังตะเคียนใต้หมู่ที่เจ็ดตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากพลโทฉลองชัยชัยคำแม่ทัพภาคที่สามลงพื้นที่ติดตามมาตรการควบคุมโรคไวรัสโควิด สิบเก้า ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ชายแดนจังหวัดตากพลโทฉลองชัยชัยคำแม่ทัพภาคที่สามกล่าวว่านายกรัฐมนตรีมีความห่วงใยจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า รอบหลังในประเทศเมียนมาตนจึงเดินทางพบกับหน่วยงานด้านความมั่นคงและหน่วยงานต่างๆในพื้นที่จังหวัดตากเพื่อร่วมวางมาตรการในการดูแลควบคุมป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งจากการหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพบว่ามีมาตรการที่รัดกุมในทุกจุด ส่วนในเรื่องของการขนส่งสินค้าข้ามแดนที่ยังคงอนุญาตให้มีการขนส่งสินค้าผ่านแดนได้ในลักษณะไปกลับ รถแต่ละคันมีคนงานเมียนมาที่มากับรถ ซึ่งในส่วนนี้หน่วยงานในพื้นที่ได้มีการดูแลควบคุมป้องกันสำหรับคนขับรถตามมาตรการที่ภาครัฐกำหนดอยู่แล้วทั้งการใส่หน้ากากอนามัยล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ซึ่งจะมีการเพิ่มจำกัดการเดินทางเพื่อให้สามารถตรวจสอบได้ซึ่งได้รับข้อเสนอแนะจากแพทย์โรงพยาบาลแม่สอดซึ่งก็จะมีการเพิ่มมาตรการต่างๆอีกครั้งส่วนช่องทางท่าข้ามหลายจุดทางกองกำลังนเรศวรมีการจัดกำลังเพิ่มเติมในการปฏิบัติและเพิ่มบูรณาการร่วมกับอสมในการตรวจคัดกรองส่วนในเรื่องของมนุษยธรรมบางครั้งอาจมีการรับผู้ป่วยจากฝั่งเมียนมาเข้ามารักษาในส่วนนี้ทางโรงพยาบาลแม่สอดมีการวางมาตรการดูแลอยู่แล้วทั้งการกักตัว สิบสี่ วันซึ่งจะต้องมีการทำให้เกินร้อยและติดตามสถานการณ์ในเมียนมาอย่างใกล้ชิดมาตรการต่างๆเพื่อสร้างความเชื่อมั่นสำหรับแผนมาตรการที่อาจจะมีการปรับใช้กรณีพบการระบาดในเมียนมาก็จะมีการเสนอมาตรการให้รถขนส่งสินค้ามารับสินค้าได้เฉพาะบริเวณลานสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สองเท่านั้นซึ่งเป็นแผนที่มีการเตรียมไว้ด้านนายวรานนท์ยิ้มมงคลรองผู้ว่าราชการจังหวัดตากกล่าวว่าบริเวณสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สองอนุญาตให้เข้าออกได้เฉพาะรถสินค้าและคนประจำรถไม่เกินสองคนเท่านั้นห้ามบุคคลเข้าออกโดยเด็ดขาดส่วนช่องทางธรรมชาติ กำหนดให้เปิดเฉพาะสินค้ามีการกำหนดเวลาเข้าออกที่แน่นอนในขณะนี้ทางจังหวัดได้มีการบูรณาการจัดให้มีเจ้าหน้าที่ประจำจุดทั้งเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจฝ่ายปกครองสาธารณสุขเพื่อคัดกรองบุคคลที่มาซื้อสินค้าณจุดช่องทางธรรมชาติเท่านั้นโดยไม่อนุญาตให้เดินทางเข้ามาในพื้นที่ชั้นในทุกวันนี้ยังคงมีการดำเนินการและยังไม่พบปัญหาแต่อย่างใด
เดี๋ยวขออนุญาตถอดแมสนะครับ ท่านนายกรัฐมนตรีท่านมีความห่วงใยในเรื่องของสถานการณ์แพร่ระบาดโควิดในเมียนมาอีกรอบหลังซึ่งทุกท่านทราบจากภาพข่าวอยู่แล้วนะครับ วันนี้ผม มา พบกับทางเจ้าที่ที่อำเภอแม่สอด มีท่านรองผู้ว่าและมีหน่วยงานทุกหน่วยงานสาธารณสุขแล้วก็ฝ่ายความมั่นคงนะครับอยากเรียนว่า ในมาตรการทุกมาตรการที่ คณะกรรมการของของจังหวัดตากทำเนี่ยที่อำเภอแม่สอดผมดูแล้ว รัดกุมในทุกจุด แต่มีเพียงแต่ว่า ปัจจุบันเนี่ยด่านเนี่ยเราจำเป็นต้องให้มีการ รถขนส่งสินค้าขนาดใหญ่ใช่ไหมที่ผ่านเข้าออกนะครับ วันนี้ก็เราเรามาดูว่าไอ้รถที่ขนเข้าเข้าออกเนี่ยเข้าเข้าไปกลับ แต่ว่า รถแต่ละคันก็จะมีคนเมียนมาติดมาอย่างน้อยสองคนนะ เราก็จะดูว่าสองคนเนี่ยเขาเข้ามาตรการของเราอยู่แล้วทั้งใช้แมสทั้งเจล มีการตรวจคัดกรอง เราก็จะเพิ่มว่า เขาไปที่ไหนได้บ้างนะครับต้องจำกัดการการ การเดินทางให้ให้ให้เราสามารถตรวจสอบได้นะครับอันอันที่หนึ่งข้อที่หนึ่งข้อที่สองนี่ทางคุณหมอ โรงพยาบาลแม่สอดก็ก็ให้ข้อเสนอแนะหลายอย่างซึ่งผมคิดว่า เราจะกลับไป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 ปรับไปเพิ่ม แล้วโดยเฉพาะอำเภอแม่สอดนะมีช่องทางท่าข้าม หลายจุดนะทางธรรมชาติ ทางกองกำลังนเรศวรก็ได้จัดกำลังลงไปเพิ่มเติมแล้วก็มีการขอทางอสมนะครับเราใช้อสมในการตรวจคัดกรอง แต่ในเรื่องของทางมนุษยธรรมเนี่ยมันบางครั้งที่เขาเจ็บป่วยมาเนี่ยทางทางทางคุณหมอก็ ก็อาจจะต้องรับรับไว้ตรวจ รับรับรับไว้รักษานะฮะแต่ว่าเราก็มีมาตรการของเราอยู่แล้วถ้าใครที่มีความสุ่มเสี่ยงเราก็ต้องมีการกักตัวซึ่งในระบบของ การควบคุมตัว สิบสี่ วันที่นี่ก็ยังทำอยู่เราทำอย่างเข้มงวดนะครับณเวลานี้ก็ผมถือว่าเราทำเตรียมไว้ต้องทำให้เกินร้อยนะแล้ว เหตุการณ์ในฝั่งเมียนมาเป็นอย่างไรเราก็ต้องติดตามโดยทางตลอดนะก็อยากอยากจะให้ทางท่านรองผู้ว่าแล้วก็ทางทางคุณหมอนายแพทย์ได้ได้ได้ชี้แจงสรุปสั้นๆแต่ว่าทุกวันนี้เราเราเรามีจุดล่อแหลมอย่างเดียวนะในเรื่องสินค้าที่ ถามว่าเรามีคนเสนอว่าให้ปิด อะไรนะปิดปิดปิดด่านไหมซึ่งซึ่งมันเป็นเรื่องระดับประเทศแล้วนะครับเป็นเรื่องเศรษฐกิจภาพรวมนะถ้าในการปิดด่านถ้า ถ้ามันระบาดจริงๆเราก็อาจจะต้องใช้อีกวิธีหนึ่งก็คือรถจาก จากเมียนมาก็ข้ามมาได้แค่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 ตรงด่านแล้วสินค้าเราก็มามาส่งที่นี่เอาต้องใช้ระดับแบบนี้ใช้วิธีนี้นะครับเหมือนที่ทำที่แม่ฮ่องสอนทำที่ด่านจุดผ่อนปลนทั่วๆไปนะวันนี้คงเป็นเป็นมาตรการที่จะต้องต้องใช้ในในท้ายสุดละว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยวันนึงรถเข้าออกประมาณเกือบเกือบพันคันเนี่ย เราอาจจะต้องมาได้แค่ตรงนี้แล้วเอาของมาส่งที่นี่อะไรอย่างนั้นนะครับก็ก็เป็นแผนของทางทางท่านผู้ว่าซึ่งผู้ว่าท่านเป็นเป็นประธานอยู่แล้วนะฮะในการในการสั่งการทั้งหมดนะครับก็ก็ขอเชิญทางรองผู้ว่าท่านช่วยเพิ่มเติม
ครับ ในส่วนของจังหวัดนะครับได้มีการประชุมคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อร่วมกับคณะกรรมการชายแดนนะครับก็ได้มีมติเกี่ยวกับเรื่องของช่องทางธรรมชาตินะครับส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งคือ
อืม
สะพานมิตรภาพแห่งที่สอง ในส่วนของสะพานมิตรภาพแห่งที่สองเนี่ย
ยี่สิบเอ็ดช่องครับตอนนี้เปิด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 ให้อนุมัติยี่สิบเอ็ดช่องทาง
ก็มีกำหนดให้ เข้าออกได้เฉพาะรถบรรทุกสินค้านะครับ
แต่ว่าจริงๆแล้ว
ห้ามคน ห้ามคน
เราได้ได้ไปได้แค่สี่
เดินทางเข้าออกโดยเด็ดขาดนะครับ
สี่ช่อง
เอ่อนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีทางท่องทางธรรมชาติเนี่ยซึ่งกำหนดให้ให้เปิดได้
ที่
เฉพาะสินค้าเข้าออกเป็นการห้ามห้ามคนสัญจรไปมา และแต่ละช่องทางมีกำหนดเวลาที่แน่นอนในการเข้าและการออกนะครับในการเปิดปิดแล้วก็ยังมีเจ้าหน้าที่นะครับประจำจุดช่องทางธรรมชาติทุกจุดนะครับซึ่งจะเป็นการส่วนที่กำลังของทางตำรวจทหารฝ่ายปกครองร่วมกับสาธารณสุขนะครับอสมในการตรวจวัดไข้เจลแอลกอฮอล์นะครับสำหรับ คนที่ ข้ามมาเพื่อจะมาซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคซึ่งเราให้ให้ซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคณจุดณจุดช่องทางธรรมชาติเท่านั้นไม่ให้ไม่ให้ล่วงเข้ามาในชั้นในนะครับซึ่งทุกช่องทางธรรมชาติของ จังหวัด ตากก็จะทำเหมือนกันหมดทุก ทุกพื้นที่ครับ ซึ่งก็ทุกวันนี้ก็ยังดำเนินการอยู่นะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ
ทางคุณหมอหน่อยฮะคุณหมอ
ก็สำหรับทางโรงพยาบาลนะฮะก็จะเจอคนไข้ที่เข้ามารักษาในโรงพยาบาล ซึ่งจริงๆแล้วก็จะมีคนไข้ที่เป็นผู้ป่วยหนักที่เข้ามา แต่ก็จะได้รับการประสานงานมาล่วงหน้าว่าเเป็นคนไข้ข้ามแดน ซึ่งเราจะมีมาตรการวางแผนว่าการเดินทางการส่งต่อเนี่ยจะต้องมีการป้องกันการแพร่เชื้อของโควิด แล้วก็นำส่งเข้าสู่โรงพยาบาล อันนี้ก็มีมาตรการป้องกันอยู่แล้วนะครับ แต่ในกรณีที่เป็นการข้ามแดนโดย ทางช่องทางธรรมชาติแล้วเรามาเจอเนี่ย ในโรงพยาบาล อันนี้เราจะตรวจสอบแล้วก็เช็คว่าถ้าเกิดข้ามมาจากช่องทางไหนเนี่ยเราจะซักประวัติแล้วก็แจ้งฝ่ายความมั่นคง ซึ่งตลอด ที่เวลาที่ผ่านมาแล้วก็ได้รับความร่วมมือจากฝ่ายความมั่นคงว่าเราแจ้งไปจุดนี้มีการข้ามจุดนี้มีการข้ามก็จะมีการ เข้มงวดในการปิดกั้นไม่ให้ข้ามมาในจุดพรมแดนธรรมชาติในในเวลาค่ำคืน ก็ได้รับความร่วมมือได้อย่างดี แต่ก็ก็ยังมีอยู่เรื่อยๆแต่ก็ ทางหน่วยงานความมั่นคงและโรงพยาบาลก็ต้องพยายามสุดความสามารถที่จะป้องกันไม่ให้โรคมันเข้าสู่ประเทศไทยได้
อันอันนี้ด่านแรกที่เข้ามาก็ กรมควบคุมโรคติดต่อ ลองลองลองอธิบายได้ว่า รถทุกคันที่เข้ามาจะต้องเจออะไรบ้างตรวจอะไรบ้างแล้วตอนนี้ด่านปิดอยู่นะ
ค่ะ ด้านหลังค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับในส่วนของด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศนะครับรถบรรทุกสินค้าที่เข้ามาเนี่ยจะมีจำนวนผู้ มากับรถคือคนขับรถและคนประจำรถยานพาหนะนะครับมีเพียงสองคนนะครับ ซึ่งพอมาถึงที่ด่านพรมแดนเนี่ยเราจะมีการกำหนดจุดจอดให้เขานะครับไม่ให้เขาลงจากรถ แล้วให้ผ่านการตรวจคัดกรองประเมินอาการ ตามนิยามผู้สงสัยป่วยนะครับมีไข้ไอเหนื่อยหอบ หายใจลำบากไม่มีกลิ่นนะครับถ้าหากมีอาการอย่างนี้เราจะให้เขาเดินทางกลับไปยังประเทศเขานะครับไม่ให้เข้าผ่าน มายังบ้านเรานะครับแต่ถ้าเขามีอาการ มีไข้มีอุณหภูมิสูงเกิน สามสิบเจ็ดจุดสาม องศาเนี่ยเราก็จะให้เขานั่งพัก เพื่อตรวจวัดซ้ำนะครับ หากพบอีกเราก็ให้เขาเดินทางกลับไปที่ฝั่งเมียวดีของเขานะครับส่วนผู้ที่มีปกตินะครับเราก็จะให้เขาเข้าไป ขนส่งสินค้า ตามที่เขากำหนดไว้นะครับ สำหรับมาตรการที่เข้มข้นคือว่าเรื่องของ ตรวจวัดคัดกรองเนี่ยก็จะมีเรื่องของแมส นะครับหน้ากากอนามัยที่เขาจะต้อง นำติดตัวมาตลอดแล้วก็ต้องใส่นะครับหากเราพบว่าเขาไม่ใส่เนี่ยเราให้เขากลับ โดยจะไม่ให้ข้าม เข้าฝั่งมาฝั่งแม่สอดนะครับให้เขากลับไปเพื่อให้เขาไปเตรียมตัวของเขาให้เรียบร้อยนะครับก่อนที่จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ
ตาม ช่องทางธรรมชาติเดี๋ยวขอให้ผบ.กองกำลังนเรศวรเนี่ย เล่าให้น้องๆฟัง
ครับก็ในส่วนของในพื้นที่รับผิดชอบในอำเภอแม่สอดเนี่ยครับตั้งแต่เอาสะพานหนึ่งเป็นหลักเนี่ยขึ้นมาทางด้านเหนือเนี่ยยี่สิบเอ็ดกิโลก็รับผิดชอบหนึ่งถึงร้อยซึ่งเรา จะมีจุดตรวจจุดที่อยู่ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยแปดจุด นะครับแปดจุดที่อยู่ยี่สิบสี่ชั่วโมงที่เหลือจะเป็นการใช้การลาดตระเวนเพิ่มช่วงนี้ก็จะเพิ่มความถี่จากสะพานลงไป ทางใต้อีกแปดกิโลถึง บ้านดอนชัยนะครับก็จะจะมีอีกหนึ่งร้อยรับผิดชอบ ก็จะมีจุดตรวจถาวรอีก ยี่สิบสี่ชั่วโมงในยี่ สี่จุดครับในส่วนนี้แล้วที่เหลือก็ใช้การลาดตระเวนกันแล้วก็ที่เหลือในเขตอื่นๆก็จะเป็นพื้นที่ของตชดแล้วก็พื้นที่ของ ชกทหารพรานที่สามสิบห้าในส่วนนี้ก็จะใช้ อาจจะมีจุดประจำ อยู่บางส่วนนะครับและนี้ก็จะมีการดำเนินการลาดตระเวนในพื้นที่รับผิดชอบของแต่ละแต่ละส่วนเช่นเดียวกันในพื้นที่อำเภอพบพระ ครับก็จะเป็นของบกควบคุม ของชกรสี่นะครับในการ ดำเนินการสกัดกั้นนะครับในเรื่องของการไม่ให้มีการลักลอบเข้ามานะครับแล้วก็ช่องทางที่ ท่านผู้ว่าได้อนุมัติให้มีการ ขนส่งสินค้าในแต่ละสัปดาห์นั้นทาง
ครับ
ชกรสี่นะครับก็จะจัดเจ้าที่ไปร่วมกับ
แต่ปัญหาคือฝั่งนู้นเขาไม่ไม่เปิด เราเรารู้ไหมก็จริงแต่ฝั่งนู้นเขาไม่เราต้อง
ทาง ศุลกากรหรือว่า
ต้องให้เฉพาะบางช่องทาง
ทางฝ่ายปกครองในการ ดูแลอำนวยความสะดวกครับ